พฤติกรรมที่ 6 ที่ทำให้ไตเสื่อมได้ ที่เขาบอกว่าทานเนื้อสัตว์แล้วจะไตเสื่อม อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมด มันใช่แค่บางส่วน คือการทานเนื้อสัตว์เนี่ยในที่นี้เนี่ยหมายถึงเนื้อแดงนะ เนื้อวัว เนื้อหมูอย่างนี้นะคะ ที่มันมีมันด้วยนะ พวกเนื้อสัตว์ใหญ่พวกนี้เนี่ยนะคะ เวลาที่เราทานเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วเราหลังจากที่ย่อยแล้วเนี่ยนะคะ มันจะเป็นกรดในกระแสเลือด ของเสียหลังจากที่ย่อยเนื้อสัตว์พวกนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นกรดนะคะ คือเราต้องการนะ เนื้อสัตว์เนี่ยเราต้องการโปรตีนจากเขา ซึ่งโปรตีนจากเนื้อสัตว์นะคะ มันให้กรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายต้องการนะคะ ครบถ้วน ในพืชนี่มีกรดอะมิโนไม่ครบนะ แต่การทานเนื้อสัตว์เนี่ยมันเกิดกรดใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าเราควรจะต้องทานให้ balance คือให้มีผักผลไม้ซึ่งเป็นด่างด้วย การทานอาหารให้ครบหมู่เนี่ยมันจะช่วย balance เรื่องกรดด่างได้ การที่เราทานเนื้อสัตว์เยอะแล้วเราไม่ทานผักผลไม้ อันนั้นเนี่ยจะมีผลต่อไตค่ะ เพราะว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ในการปรับสมดุลเรื่องกรดด่างของร่างกาย อันนี้ถ้าเกิดเราทานแต่เนื้อสัตว์แล้วเราไม่ค่อยดื่มน้ำเอย ไม่ค่อยทานผักผลไม้เอยอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เกิดกรดมากขึ้นในร่างกาย แล้วก็ทำให้ไตทำงานหนัก และนั่นคือเหตุผลที่ทำไมไตจะเสื่อมได้ถ้าคุณทานเนื้อสัตว์มาก มันไม่ได้หมายความว่าทานเนื้อสัตว์แล้วไตจะเสื่อม เขาบอกว่าจริงๆแล้วการทานที่ครบหมู่นะ มีทั้งโปรตีนแล้วก็มีทั้งกากใยของผักผลไม้เนี่ยนะคะ มันก็จะช่วยปรับสมดุลเรื่องกรดด่างได้ และแบบนี้เนี่ยไตของคุณก็จะไม่ทำงานหนักนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องที่จะทานเนื้อสัตว์ทานได้